เมาเมา ดูแม่กระถางแม่กระถางมาเร็ว กระถาง เอาดูเมาสิ
มายังดูนะ
ดูเมาสิฮะ เมาเมาสิ
ว่ามึงจะไปไหนล่ะ
เมาเมาสิ กระถางหนูจะไปไหนลูกฮะ กระถางคนสวย กระถางคนสวย ดูเมาสิเมาไหนแม่ ไหนแม่เมาโอ้โหดูกระถางก่อนดูกระถางก่อนไอ้กระถางคนสวยเอาแม่ลูก แม่ลูก เอาเมา อ้วนขึ้นนะเราเมา อ้วนขึ้นนะคะ ดูแม่สิ แม่อ้วนอ้วน ไหนเมาสิเมา หาแม่สิ เอาเร็วหาแม่สิ <laughs> เอา แม่ลูกแม่ลูกเอาเลย อ้อนแม่เหรอเมา ดูแม่สิดูแม่กระถางสิ เมาเมาอ้อนแม่สิ เร็ว อ้อนแม่เหรอเมา ดูแม่กระถาง กระถางคนสวย กระถาง กระถาง ดูเมา เมาเราอ้วนขึ้นนะ กินอิ่มนอนหลับใช่ไหมเมาอ้วนขึ้นนะเราอ่ะ เอ้าแม่หนีเลย เห็นไหมแม่หนีแล้วเมา แม่หนีแล้วเมา แม่กระถางหนีแล้วเมา ว่าไงกระถาง ไหนมาเมาเอ้า มาเมา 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 เอ้าดูเมาสิ ดูเมาสิ ไอ้มาเมา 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 ก็เมา อ้วนขึ้นนะเราเมา เมา ดูแม่สิแม่นอนกระดิกกันนน กระดิกหางไปมาไปมา เมาก็อยากอ้อน ไถไปไถมา ไถไปไถมาแม่เมา แม่เมาคนสวย ไอ้เมาคนสวย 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 เมา ไอ้เมา ไอ้เมา ว่าไงคะเมา อันนี้คือต้นเงาะ อันนี้คือ นี่ หญ้าปักกิ่งนี่ค่ะหญ้าปักกิ่งหญ้าปักกิ่ง งามจะนะเมานะหญ้าปักกิ่งเราไม่ได้เก็บ เมาจะกินหญ้าใช่ไหม หญ้าปักกิ่งรักษาตัวใช่ไหมเมา ไอ้เมา ไอ้เมา เอ้าโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้ว เอา เมาโชว์เหรอ เมาโชว์เหรอเมา เมาเมา โชว์เหรอ เมาขา เมาเมาขาหาแม่อีกเดี๋ยวแม่หนี แม่ลูก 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 เมานะอ้อนนะเมานะ อ้อนนะเมานะ เอาอีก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 เมาเอาอีกเอาอีก เมา แล้วเมื่อกี้หนีทำไมขึ้นไปบนหลังคาหนีทำไมฮะ หนีทำไมคะ เมา เข้าเมา <laughs> โชว์จัง show off จังเลย show off จังเลยนะ เมาเมา ไอ้เมาเมา ไอ้เมาเมา เมาเมา show off นะเราหาแม่อีกหาแม่อีก แม่ แม่ ไหนแม่ เอ้า <laughs> โชว์จังเลย โอเค โชว์นะเรา โอเคไหนดูแม่กระถางชิ แม่กระถางคนช่วย แม่กระถาง เอ้าดูเมาค่ะ เมามาโชว์ค่ะเอาเมามาโชว์ค่ะ เมามาโชว์ค่ะน้องเมา น้องเมา น้องเมาเมา อ่ะน้องเมาเมา เมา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  ดูแม่ดีกว่า โอเค